กวนอิมกำลังสวยเลย
คนรักต้นไม้นะจ๊ะพี่น้องรู้จักซื้อหมดจ้ะ
แล้วก็ออมเงิน
สวยเนาะป้านั่นนะต้นนั่นนะ
แล้วนี่ก็ตา
เลิฟสตา แล้วเนี่ยต้นเนี่ย
นกยุงแดง
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เฮากะซิพามาเบิ่งต้นไม้ที่ป้าเพิ่นปลูกไว้จ้ะมันงามก็เลยเฮาก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง พามาชมสวนดอกไม้ของพี่สาวจ้ะต้นไม้สารพัดต้นไม้จ้ะพี่น้อง ต้นอย่างอะน้ำเชี่ยวเอาต้นอย่างอะลูก
ต้นแรกอะต้นรวยทรัพย์ต้นใหญ่นี่
อ๋อ ต่อมาลูก
ต่อ
เนี่ยต้นนี้
ต้นแสงจันทราจ้ะพี่น้อง
สวยด้วยจ้ะพี่น้อง
เป็นด่างๆเขียวๆคล้ายๆด่างๆเลยจ้ะ
สวยเนาะเอาละต้นนี้อะลูก ต้นเนี้ย ต้นอย่างลูก
ต้นโชคเก้าชั้นจ้ะพี่น้อง
งามเนาะเพิ่นมักปลูกจ้ะพี่สาว น้องเชี่ยวต้นยังอ่ะ มาต้นยังอ่ะลูก
ต้นแก้วสารพัดนึกเป็นเพศผู้จ้ะพี่น้อง
อ๋อเพชรผัว แล้วนี่จ้าพี่น้องจ้าต้นถุงเงินถุงทองจ้า สวยด้วยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ
ตัวนี้ถุงทอง
เนี่ยมีสี เห็นบ่จ้ะ ต้นถุงเงินถุงทองพี่สาวเพิ่นมักปลูกด้วยจ้ะพี่น้องเบิ่ง สารพัดเลยจ้ะ นี่น้ำเชี่ยวต้นอย่างนะลูกบอกพี่บอกน้องเพิ่นเนี่ย
อันนี้โชคเก้าชั้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือถุงเงินถุงทอง
สาวลุงบอกไปแล้วจ้าต้นถุงเงินถุงทองจ้ะพี่น้องมา ต่อจ้ะป้า
อันนี้รวยทรัพย์
เพิ่นซื้อมาปลูกเองแล้วจ้ะพี่น้อง
ค่ะแล้วก็ กวนอู
ต้นนี้ค่ะบ่
กวนอูแล้วก็ไอ้แก้วสารพัดนึกตัวเมีย
นั่นเห็นบ่จ้ะ
แล้วก็
แบบนี้เพิ่นจัง
กวนอิมกำลังสวยเลย
คนรักต้นไม้แล้วจ้ะพี่น้องรู้จักซื้อหมดจ้ะ
แล้วก็ออมเงิน
สวยเนาะป้านั่นนะต้นนั่นนะ
แล้วนี่ก็ฮกหลง ไอเนี่ยเกล็ดมังกร
มีแต่ต้นสวยๆนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะเกล็ดมังกรเนาะป้าเนาะ แล้วต้นเนี้ย
ตอนนี้อัญมณีแดง
ต้นหลายบาทอยู่ด้วยเนาะ นั่นนะ
ต้นนู้นพาร่ำพารวย
น่ะมีฮอตปลาล่ำปลารวยด้วยจ้ะพี่น้อง
ไอเลิฟสตาร์
แล้วเนี่ยต้นเนี้ย
นกยุงแดง สวยนกยุงแดง
สวยเลย
นี่คือโชคเก้าชั้น
ผลสองต้นแห้งงาม นี่จ้ะพี่น้อง
อันนี้คือผีเสื้อราตรี
สวยเด้อจ้ะเพิ่นมักปลูกอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง
ผีเสื้อราตรี
สองต้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องอยากรู้ว่าเพิ่นไอ้มักปลูกต้นไม้จังใดจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องสารพัดเด้อจ้ะต้นไม้เนี่ย ปูนเจผู้แห้งหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งต้นมะฮงกันเด้อจ้ะพี่น้อง
อันนั้นพับพึ่งด่าง พับพึ่งด่างแล้วก็สายลุงอันนั้น เหนา
ต้นอีเหนา
อีเหนา
คือซื้อไปนี่เนาะบัดทีนี้ สีงามดีเด้อเนาะแต่ว่าเนาะพุ่นนะ
ไข่มุกอันดามัน ไข่มุกอันดามัน
ถ่ายรูปงามเลย
เบิ่งสารพัดต้นไม้เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งของพี่สาวเพิ่นซื้อมาปลูกจ้ะ อันนี้ต้นอย่างนะต้นสายลุง
ต้นสายลุง
บ่ก็สีสวยดีเด้อเนาะ
คล้ายๆว่านกากหอย
นี่จ้ะพี่น้องมีฮอตโป้ยเซียนแม่นบ่เจ๊แม่นบ่
เซียน
งามเด้อจ้ะพี่น้อง สารพัดอีหลีจ้ะแม้แต่ต้นมะฮุ่งเพิ่นก็ยังปลูกเนาะปลูกไว้กินคือเก่าจ้ะพี่น้อง
คุณนายตื่นสาย
จ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง